นูที่นำเสนอนะคะปูจ๋าปูจ๋าปูชุบแป้งทอดพี่น้องคะอุ้ยน้ำมันยังไม่ร้อน ลงไปเลยจ้า ตัวเล็กๆเลือกออกมานะคะ อุ้ย ล้างอย่างดีนะ อ่ะ อืมลงไปเลย ก็ไม่มากเลยเกลือพริกไทยรสดี นะคะชุบแป้ง อืม จัดสิคะได้มาแล้ว จริงๆทำจริง สดๆใหม่ๆจากทะเล อืมติดเป็นแผ่นเลยพี่น้องคะติดเป็นแผ่นก็คนเป็นแผ่น อืม ปูจ๋าปูจ๋าปูชุบแป้งทอด แล้วนะคะง่ายๆเลยนี่ อืมเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันนะคะพี่น้อง เมนูปูทอด แป้งติดเป็นแผ่นๆเลย ยาดาน่าจะชอบนะคะเมนูนี้ เดี๋ยวลองมาชิมก่อน เมนูประเดิม อืม แซ่บๆ